สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดียามเย็น นะคะทุกคนค่ะยามเย็นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาค่ะทุกคนคะ ยามเย็นยามแลงภาษาอีสานเนาะ ลมเอื่อยๆค่ะทุกคนคะ ตอนเย็นวันนี้รู้สึกจะลม มีลมเยอะค่ะมีลมเยอะให้ ได้คลายร้อน คลายความหงุดหงิดในใจลงไปได้เนาะ ความร้อนในตัวมันก็ เย็นลงนะคะเพราะว่ามีลมพัดเนาะ ตอนกลางวันก็ทั้งร้อนแล้วก็อบอ้าวค่ะทุกคนค่ะ ตอนเช้าเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก สรุปแล้วทั้งวันไม่มีฝนค่ะทุกคนค่ะที่จันทบุรีเนาะ ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อวานก็ตกมานิดเดียวค่ะทุกคนค่ะพอให้ได้ชื่นใจแต่ว่าไม่ถึงกับ มีน้ำขังเหมือนที่อื่นค่ะมีน้ำ เปียกถนนแบบ พอให้ขับรถขับลาแล้วลื่นนะคะทุกคนค่ะประมาณนั้นค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึง ไม่ค่อยจะมีฝนเหมือนที่อื่นเขาค่ะที่จังหวัดจันทบุรี ที่อื่นตกน้ำท่วมกันโครมโครมค่ะที่จันทบุรี ไม่มีฝนค่ะในตัวเมืองนะคะในตัวเมืองที่ป้าจุ๊บอยู่นะคะที่ป้าจุ๊บอาศัยอยู่ที่ตัวเมืองนะแต่นอกเมืองเนี่ยไม่รู้นะคะทุกคนค่ะว่าจะมีฝนไหม เดินออกมาจากห้องมาคุยสเพเหระเฉยๆค่ะ อยู่ในห้องทั้งวันทำงานทั้งวันก็รู้สึก ร่างกายมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเนาะ ก็เลยเดินออกมาสูด อากาศที่แบบ มีลมพัด ผ่านตัวมั่ง จะได้รู้สึก ถึง ยังไงล่ะทุกคนคะบรรยากาศข้างนอกกับข้างในห้องมันต่างกันเนาะ ข้างในเราทำงานอยู่ตลอดเหงื่อไหลใครย้อยอยู่ตลอดแต่พอมาโดนลมข้างนอกนี่มันก็สดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะทุกคนคะ ต่างกันลิบลับเลยค่ะ ว่าจะถ่ายรูปน้องหมาให้ดูคุณหมอเขาก็เอาน้องหมาไปเดินออกกำลังกายด้วยนะคะที่ทุ่งนาเชย ของจังหวัดจันทบุรีนะคะเลยอดเลยค่ะ ยังรอเลยใส่เสื้อให้แล้วก็ ใส่แบบเสื้อของสุนัขที่พร้อมเดินนะคะทุกคนค่ะมี ปลอกคอแล้วก็เชือกจูงแล้วเขาก็จะใส่เสื้อให้อีกตัวหนึ่ง โอ้อย่างหล่อเลยค่ะถ่ายรูปให้ไม่ทันให้ดูไม่ทัน ว่าจะถ่ายรูปให้ดูสักหน่อยว่าน้องเป็ดเจ้าน้องเป็ดเนี่ย หุ่นเขาดีขนาดไหน <laughs> จะเอาน้องหมามาอวดซะละ ก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะทุกคนค่ะทำงานเหนื่อยๆแล้วก็เดินออกมารับลม ข้างนอกมันก็ได้ feel หนึ่งค่ะได้ feel อีก feel หนึ่งเดี๋ยวจะเดินเข้าไป ไลฟ์สั้นๆให้ดูค่ะ สัก30 นาที จะไปนั่ง คุยกับคุณยายนวดแข้งนวดขาท่าน เล่นสักหน่อยแต่ว่างานก็ยังไม่เสร็จนะทุกคน แบบ relax สักหน่อยยังไม่เสร็จเลยงานเยอะแล้วเสื้อผ้ายังรีดไม่เสร็จเต็มเลย <laughs> ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวป้าจุ๊บขอ เดินเข้าไปดูคุณยายท่านแป๊บหนึ่งค่ะ จริงๆตั้งใจว่าจะเดินมาถ่ายน้องแมวค่ะเห็นน้องแมวเกาะรถหลังคารถเนาะแต่ว่าถ่ายไม่ทันเขาเดินหนีไปก่อนเขากระโดดลงนะคะทุกคนค่ะกระโดดลงออกจากหลังคารถ เจ้าประจำค่ะ เจ้าประจำเขาจะนอนอยู่บนหลังคารถแบบรถค่าใครอย่าแตะอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็คลิปนี้ขอจบก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตไปดูคุณยายท่านก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยได้คุยด้วยเพราะว่าจะนวดขาให้คุณยายท่านเนาะพาท่านเล่นนะคะทุกคน สงสารคนแก่เนาะ สูงวัย98แล้วเราก็อยากให้ท่าน ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ